มาช่วยกันเสนอไอเดียให้ตลาดสดกลับมาคึกคักกันเถอะ ใครมีไอเดียอยากให้ตลาดไฮเทค มีเทคโนโลยีเจ๋งๆ ให้พ่อค้าแม่ค้าสะดวกสบาย คนมาจับจ่ายใช้สอยสนุก ตลาดคึกคัก พ่อค้าแม่ค้าทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ เพียงเขียนเรียงความเสนอไอเดียสร้างสรรค์เข้าประกวดชิงทุนการศึกษา กับโครงการคิดเพื่อน้องบ่มเพาะลูกไม้ใต้ต้นปีที่ 4 ของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย เปิดรับทุกไอเดียตั้งแต่ระดับประถม มัธยม และอุดมศึกษา รวมถึงสายวิชาชีพ ปวช และ ปวส สนใจขอใบสมัครได้ที่สาขาของธนาคารไทยเครดิตทั่วประเทศ หรือดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.tcrbank.com เปิดรับใบสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 และประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันที่ 5 ธันวาคม เพราะจินตนาการก็สำคัญไม่แพ้ห้องเรียน